สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ เช้าวันจันทร์แบบนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับซึ่งแน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักโดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณคุณประยงครับโดเนทมา50 บาท คุณจักรพงศ์100 บาท คุณธนนท์100 บาท คุณกิติศักดิ์66 บาท คุณดิเชีย17 บาท คุณวารุต100 บาท คุณนิยา50 บาท คุณอาทิตย์19 บาท คุณอัธยา300 บาท คุณทิติวัฒน์100 บาท คุณสุชีพ100 บาท คุณอดิศร89 บาท และคุณกิติพล45 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 14 มีนาคม 2022 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Dog กับภาพยนตร์ที่เป็นผลงานการกำกับครั้งแรกของแชนนิง ทาทัมซึ่งก็ดูแล้วไปได้สวยนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 15 ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 54.1 ล้านเหรียญถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ กำกับเรื่องแรกก็ทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงลุ้นเหนื่อยอยู่ครับกับ Death on the Nile ฆาตกรรมบนลำน้ำไนล์ภาพยนตร์แนวฆาตกรรมสืบสวนสอบสวน ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของกาวกระดอดเรื่องนี้เนี่ยใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูนะครับ น่าจะฉายในบ้านเราเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 90 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 119.1 ล้านเหรียญก็อย่างที่เคยบอกนะครับรายได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกแบ่งให้กับโรงภาพยนตร์ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยยังถือว่าขาดทุนอยู่อีกเยอะเลยล่ะครับ ไปต่อกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับ Marry Me ภาพยนตร์ musical romantic comedy ที่ได้ศิลปินชื่อดังอย่างเจนนิเฟอร์โลเปสมาแสดงนำ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 23 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 48.7 ล้านเหรียญ เรื่องนี้คุ้มทุนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่ากำไรก็คงจะไม่ได้สักเท่าไหร่ฮะดูจากรายได้แล้ว ส่วนเรื่องนี้ก็อาการน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับกับ Black Light ภาพยนตร์แอคชั่นบู๊ระห่ำเรื่องล่าสุดจากเรียมนิวสัน Black Light นี่ก็น่าจะฉายในบ้านเราเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูนะฮะ ตอนนี้น่าจะเหลือเฉพาะในเครือ SF แล้วนะครับเมเจอร์ไม่มีแล้ว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 43 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 12.3 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้น้อยเกินคาดฮะ มาเข้าฉายในบ้านเราก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับ ทำรายได้รวมทั่วประเทศไปเพียงแค่ 3 ล้านบาทเท่านั้นครับ มาดูรายได้ของภาพยนตร์จีนกันบ้างครับ ในสัปดาห์นี้ขอปรับรายได้ตามเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดนั่นก็คือ Box Office Mojo แล้วกันครับ เพราะว่ารายได้แต่ละเว็บไซต์เนี่ยไม่เท่ากันฮะ โดยเฉพาะเว็บไซต์ของจีนเองเนี่ยโอ้โห รายได้เวอร์วังเกินไปครับ มาเริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ Water Gate Bridge ภาคที่ 2 ของ The Battle at Lake Changjin ภาพยนตร์จีนที่เกือบจะเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2021 โดย Water Gate Bridge เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 480.2 ล้านเหรียญ ปรับรายได้ลงมานะครับ แต่ก็ยังอยู่ในอันดับหนึ่งครับ ยังคงครองแชมป์เป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดในปี 2022 อยู่ แต่คาดว่าน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าฮะ น่าจะโดนแซงแน่ๆ อีกหนึ่งเรื่องจากจีนครับกับ Too Cool to Kill ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ปรับรายได้ลงมาอยู่ที่ 217.2 ล้านเหรียญครับ ดังนั้นเท่ากับว่า Too Cool to Kill ไม่ได้ติดอยู่ในท็อป 3 ของอันดับหนังทำเงินในปี 2022 แล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ทำกำไรไปหลายเท่าตัวเลยครับกับ Jackass Forever การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้มีสไตล์ ผลงานจากค่าย MTV Entertainment โดย Jackass Forever เข้าฉายเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 10 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 75.4 ล้านเหรียญแหมเรื่องนี้กำไรหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องนี้น่าจะไม่รอดแล้วครับ รายได้ไม่ค่อยขยับแล้วกับ Moonfall ภาพยนตร์อภิมหาภัยพิบัติโลกฟอร์มยักษ์ ผลงานจากผู้กำกับโรแลนด์ เอเมริก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 138-146 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 39.4 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ถือว่าทำรายได้น้อยมากๆครับสำหรับหนังที่ทุนสร้างระดับนี้ สู้หนังทุนสร้างต่ำๆแบบเรื่องนี้ไม่ได้ครับกับ Scream การกลับมาครั้งนี้ของ Scream ถือว่าได้รับการตอบรับดีมากๆครับโดย Scream ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 14 มกราคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 24 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 139.3 ล้านเหรียญ ถือเป็นการกลับมาของหนังฆาตกรหน้ากากในตำนานที่ประสบความสำเร็จมากๆครับ ส่วนเรื่องนี้ก็รายได้ยังคงขยับอยู่เรื่อยๆครับ ขวัญใจหนูๆจริงๆกับ Sing 2 ภาพยนตร์แอนิเมชันภาพสวยสดใสกับเรื่องราวการต่อสู้เพื่อตามหาความฝันของเหล่าสรรพสัตว์ โดย Sing 2 เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 85 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 366.8 ล้านเหรียญ ทำกำไรดีขนาดนี้ถ้าไม่สร้างภาค 3 ต่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับ ไปดูรายได้สไปดี้กันต่อครับ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างกับ Spider-Man No Way Home Spider-Man เนี่ยสถิติต่างๆ น่าจะหยุดอยู่ประมาณเท่านี้แล้วนะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ยจะจบตัวเลขที่เท่าไหร่เท่านั้นเอง โดย Spider-Man No Way Home เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปทั้งสิ้น 1,876.6 ล้านเหรียญ ทำรายได้เพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้วมาประมาณ 10 ล้านเหรียญนะครับ หลายคนลุ้นให้จบที่ 1,900 ล้านเหรียญนะครับ ก็ตอนนี้ขาดอยู่อีกประมาณ 20 กว่าล้านเหรียญครับ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันอีกทีครับว่าจะสามารถไปได้ถึงหรือเปล่า ส่วนเรื่องนี้ก็กำลังไปได้สวยครับกับ Uncharted อีกหนึ่งผลงานการแสดงจากทอมฮอลแลนด์ครับ กับภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยที่สร้างจากเกมสุดฮิต ซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยหนังสร้างจากเกมไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงก่อนก็ Mortal Kombat นี่โอ้โหลุ้นกันเหนื่อยมากฮะ แล้วก็ล่าสุด Resident Evil นี่เจ๊งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้ Sony ทำได้ครับ โดย Uncharted เข้าฉายเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 120 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 301.2 ล้านเหรียญ ทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรายได้ตอนนี้ยังไม่ได้รวมรายได้จากจีนนะครับ ซึ่งในประเทศจีนจะเข้าฉายวันนี้เลยฮะ 14 มีนาคม เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันอีกทีครับว่าเข้าฉายจีนแล้วรายได้จะกระโดดไปมากขนาดไหน มาถึงภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้ครับกับ The Batman Batman เวอร์ชันรีเมคล่าสุดที่รับบทโดยโรเบิร์ตแพตติสันที่จัดมาให้แฟนๆ ดูแบบจุใจเกือบ 3 ชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียว โดย The Batman เข้าฉายในอเมริกาพร้อมๆ กับประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือวันที่ 4 มีนาคม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปทั้งสิ้น 463.2 ล้านเหรียญครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์อันดับที่ 2 ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2022 ซึ่งคาดการณ์กันว่าสัปดาห์หน้าแบทแมนน่าจะแซง Watergate Bridge ได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งส่วนตัวและผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยทาง Warner ตัดสินใจถูกนะครับที่ไม่ฉายใน HBO Max พร้อมๆกับโรงภาพยนตร์ฮะทำให้หนังเนี่ยได้กำไรเร็วมากครับ และนี่ยังเป็นรายได้ที่ยังไม่รวมรายได้จากประเทศจีนนะครับ ซึ่งในประเทศจีนจะฉายวันศุกร์นี้ครับ 18 มีนาคมครับ สัปดาห์หน้าต้องลองมารุ้นกันดูครับ หลังจากฉายในจีนแล้วเนี่ยรายได้จะขยับได้มากขนาดไหนครับแม่ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่หนังฟอร์มยักษ์หลายเรื่องแข่งกันทำรายได้น่าดูครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีมอร์เบียสอีก แล้วก็ต้นเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีโซนิกมาอีกครับ โอ้สนุกสนานครับช่วงนี้ยังไงก็ติดตามกันยาวๆทางช่อง film20 ของเราที่นี่แหละครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเอาไว้เลยนะครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับภาพหวาด ภาพยนตร์สยองขวัญที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 7 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 78 ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่องหมอปลาวาฬ ภาพยนตร์สปินออฟจากจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปทั้งสิ้นประมาณ 3 ล้านบาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 14 มีนาคม 2022 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง